สวัสดีค่ะพรพรแฟมิลี่ค่ะ เดินทางจากสงขลาไปสตูล เดี๋ยวระหว่างทางตรงแถว รัตภูมิหรือว่าช่วงเขาพระ เขาจะมีสวนลำไยแล้วก็ เดี๋ยวไปแวะซื้อลำไยเอาไปฝากญาติที่สตูล เดี๋ยวพรพรจะแวะลงไปซื้อ ลำไยแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ มาซื้อลำไยแม่ค้าขายยังไงคะ
อร่อยอ่ะ
ถุงละร้อยขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอได้ไหม ได้นะคะ ถุงละร้อยถึงน้ำหนักมันเท่าไหร่อะคะ
โล่งอ่ะ
หนึ่งกิโล
ค่ะ
หนึ่งกิโล มีราคาเดียวเหรอ
ฮะ
ราคาเท่ากันหมด
อ่าที่ข้าดัง
ราคาเท่ากันหมด เอาสัก สักอะไรดีสักสามถุงค่ะ
อ่า
สามถุง เป็นลำไยของ
ทีนี้อ่ะ
ในในสวนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
บนพ่วนค่ะ
บนควนเข้าพระนะ
ค่ะก็ค่ะ
เข้าพระรัตภูมิ
ค่ะ
อืม มีน้องแมวน้องแมวมีน้องแมวด้วย
เนี่ยมันนั่งข้างไว้กัน
<laughs> มาทักทายน้องแมวหน่อยนึง โอ้
แปด แปด
อุ้ยน้องแมวนอนเฝ้า
ว้าวทุกวันเลยลงมานั่งข้าวทุกวัน
อ๋อเอาพี่เทพสามถุงลูก แม่ซื้อสามถุง อ่ะเอาตังค์ให้ สามร้อย ถุงละหนึ่งร้อยบาท พอไหมแบงค์ร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้ได้ได้วิดีโอด้วยค่ะ
ค่ะ เวลาที่
พี่เทพ <laughs> มีของแถมให้ด้วยขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ ได้เรียบร้อยลำไยสามถุงเป็นลำไยของ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะอยู่บริเวณ เขาพระค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ